คลิปนี้นะคะขอเสนอเมนูปลาร้าทอดนะคะ หลายๆคนก็คงจะเคยกินนะคะ อร่อยมากนะคะ ปลาร้าทอดขยำข้าว อ่า อันนี้เราก็ ปอกปอกหัวหอมนะคะ ซอยๆ ตอนนี้นะคะ ปลาร้าทอดของเราก็กำลังทอดอยู่นะคะ น่ากินมาก กลิ่นหอมมาก นี่ค่ะ กลิ่นเย้ายวนมากเลยค่ะทุกคน ค่ะ เมื่อเราทอดเสร็จแล้วก็ตักใส่จานแล้วก็โรยชูรสนิดหน่อยให้มันเพิ่มรสชาติเข้าไป จากนั้นนะคะเราได้ตั้งกระทะเจียว พริกแห้งกับหอมนะคะที่เราซอยไว้ เจียวใส่กระทะลงไปเลยค่ะ ค่ะ ค่อยๆเจียวเจียวไป พอให้ เหลืองๆน่ารับประทานนะคะ นี่ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เอากระชอนนะคะมาช้อน ตัก